มาครับก็กลับมาอยู่ กันเหมือนเดิมแล้วนะครับกับ Stick War อีกแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมซื้อ skin ไฟทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะอัป เกรดนักธนูนะครับ กดผิดครับ มาครับไปลุยกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขามาไวเกิน ไหนตาย นี่โอ้โหมันมีโล่ มาครับ ทีนี้ผมไปซื้อ skin มา ตะกี้ไม่ได้กดครับมือมันไปโดนเอง มาไปลุยครับ มาเพื่อนเดี๋ยวเราแทงให้เอง มาครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ มาแทงไว้แทงไว้ นี่แทงไว้เลย เอ้ยนี่โอ้โหเข้าหน้าเลย มาครับลุยเลยครับ ไอ้โหตัวแทง ตัวแทงเราตายครับเอาตาย ตายอีกคนแล้วครับ เขามาเราบุกครับ มาครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด2นาที35วิครับ มาครับ
เอาไป อาเฟยยังเหลือเวลาอยู่ทำไมถึงรีบลงมานักอะ
แค่สองแผ่นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ แค่สองแผ่นก็พอแล้วเหรอทำไมมักน้อยอย่างนี้ในค่ายทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นแท่นเด็กบุปผาได้ครั้งเดียวคะแนนของเจ้าเนี่ยถูกจดบันทึกเข้าหอเซี่ยวซานคะแนนแบบนี้คนรุ่นหลังมาดูจะคิดว่าวรยุทธ์เจ้าไม่เอาไหนกลายเป็นเรื่องขำขัน
มาครับ ถ้าผมจะไม่ผิด ซอสหวาด มันจะแพ้ยาละไก่นั่นนะครับ
เรื่องป้ายชื่อ
คือมันจะไม่เหมือนสเปียร์ต้นนะ
เฟย
คือซอสหวาด มันกันได้อยู่ แต่มันจะไม่เหมือนกับสเปียร์ต้น นะครับ
ท่านแม่
ซอสหวาดมันจะดูบอบบางกว่า
ฟังก่อนนะ เป็นเพราะหลานไม่เอาไหนของยายแก่อย่างข้าเองหาเรื่องยุ่งยากมาให้หัวหน้าใหญ่หวังเหล่าฮูหยินไม่ต้องคิดว่าจะยุ่งยาก
เดี๋ยวนะพี่เขาบุกไวจัง
พวกข้า
นี่โอ้
ให้เขาทำอะไร
โดนยิงโดนยิง
ไม่นานมานี้พ่อ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่
คนสำคัญมาถึงให้ค่ายของพวกเราส่งคนไปรับเฉินเฟยเขาก็อยากจะออกไปเปิดหูเปิดตาก็เลยเสนอตัว
นี่ เลเซอร์เลเซอร์
ก็ส่งจดหมายมาบอกว่าถึงที่หมายแล้ว แต่หัวโลกไม่มีข่าว
ยิงโคตรไก่
วรยุทธ์ของศิษย์พี่เฉินเฟยไม่เลวนี่
มา กันแทงเอาตาย
เช่นนั้นก็ควรจะส่งยอดฝีมือไปหา
นี่ นี่โอ้โห
แค่ไหนกัน เรื่องธรรมดาทั่วไปเช่นการรักคนเนี่ยถึงมีเรื่องกันจนได้
ปากมากจริง
โชะ
ข้าจะส่งคุณลุงเขา ไปจัดการเรื่องนี้เอง
มาครับโอ้โหอะไรเป็นน้ำเหมือนอีกเคยครับ ตายครับ ชนะครับ
พวกเจ้าดูให้ดี แขกที่กล่าวถึง แท้จริงแล้วคือครอบครัวของแม่ทัพจงอู่หรือใต้เท้าอู่ ใต้เท้าอู่โดนโจรเหนือทำร้าย ลูกชายและลูกสาวกำพร้าต้องระหกระเหินพ่อของเจ้ารู้สึกทนไม่ได้เลยขอความช่วยเหลือจากข้า 48 ค่ายส่งคนออกไปสมทบ 43 คน แต่ว่าตอนนี้